สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในช่องของเฮงครับเฮงบอลเต็ง Channel ครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลง่ายๆสั้นๆกระชับครับผม วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันพุธที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2565 วันนี้มีฟุตบอลลงเตะอยู่มากมายหลากหลายลีกครับแต่เฮงคัด 2 คู่มาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับคู่นี้คิกออฟเวลา 2:30 น.ครับ ส่วนคู่ที่ 2 ที่เฮงคัดมาให้วันนี้ครับเป็นคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้คิกออฟเวลา 3:00 ครับผม ส่วนคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังท่านใดครับที่ต้องการตัวเน้นๆเด็ดๆ VIP ครับสามารถแอดไลน์หาเฮงได้เลยครับที่ @ ครับเฮง789ครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ มาดูในส่วนของทรรศนะที่เฮงให้ไปเมื่อคืนนะครับคืนวันอังคารที่ 18 มกราคมครับ คู่ระหว่างไบรตันครับพบกับเชลซีครับเฮงให้ไปที่เชลซีครับน่าเสียดายจริงๆครับที่ เชลซีครับไม่สามารถเอาชนะไบรตันไปได้ครับ ครึ่งแรกนำก่อนนะครับจากฮาคิมซีเยคครับลูกนั้นยิงสวยงามมากครับยิงด้วยเท้าซ้ายครับแอสซิสต์ด้วยเอ็นโกโลกองเต้ครับครึ่งหลังมาครับ คิดว่าน่าจะมีเมตที่2เมตที่3ตามมาแต่ไม่เป็นอย่างที่คิดครับ เจอไบรตันครับยันตีเสมอได้ครับในนาทีที่60กับ1-1ครับ จบเกมครับด้วยสกอร์1-1คู่นี้ก็เสียไปนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับมาลุยกันต่อในวันนี้ครับ เรามาดูกันที่คู่แรกของวันนี้เลยนะครับ จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดวอลเกอร์สเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ คู่นี้คิกออฟเวลา 2:30 น.ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นเลสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ปอปอครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนของทั้ง2ทีมครับตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับ10ของตารางครับ เกมเหย้าของเขา9นัดหลังสุดครับชนะ5เสมอ1แพ้3ครับได้16เสีย12ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 55.6% ครับส่วนฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเกมเยือนของพวกเขา8นัดหลังสุดครับชนะ3เสมอ2แพ้3ครับได้7เสีย10อัตราชนะอยู่ที่ 37.5% ครับ ผลงานการพบกัน5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับคู่นี้5นัดหลังสุดเลสเตอร์ชนะ2เสมอ0แพ้3ครับก็ ถือว่าก็แพ้ทางสเปอร์อยู่นิดหน่อยครับ อัตราชนะอยู่ที่ 40% ครับชนะราคาอยู่ที่ 40% เช่นเดียวกันครับ ในนัดล่าสุดที่พบกันครับสเปอร์ไปเยือนเลสเตอร์เมื่อปีที่แล้วครับ ก็ถล่มเลสเตอร์มาครับ4-2ครับก็ ตามคาดครับมาดูในส่วนของ 5 นัดหลังสุดของเจ้าถิ่นครับ ในทุกรายการครับ 5 นัดหลังสุดของเลสเตอร์ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 60% ชนะราคาถึง 80% เลยครับในนัดล่าสุดก็เพิ่งถล่มวัตฟอร์ดในรังของตัวเองในศึก FA ครับไปได้ครับ4-1 ครับยิงเยอะจริงๆครับนัดนั้น มาดูในส่วนของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ5นัดหลังสุดครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ นัดล่าสุดในศึกคาราบาวครับก็เพิ่งแพ้ต่อเชลซีไปครับ0-1 ครับน่าเสียดายจริงๆก็ตกรอบไปแล้วครับกับท็อตแนมฮอสเปอร์ นัดนี้ก็น่าจะมาเน้นครับเน้นในลีกครับนัดนี้มาดู 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับได้ 15 เสีย 10 ครับผลต่างประตู 5 ครับ ก็ถือว่าดูดีเลยครับยิงเยอะกว่าเสียประตูครับส่วนฝั่งท็อตแนมฮอสเปอร์ครับได้ 5 เสีย 5 ผลต่างประตู 0 ครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปย้อนหลังครับในราคาปอแบบนี้เลสเตอร์ซิตี้กินราคาไปถึง 4 นัดครับและเสียแค่ 1 นัดเท่านั้นแต่ทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับกินราคาแค่ 1 นัดเท่านั้นเสียราคาไปถึง 4 นัดครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับ ของทางฝั่งเลสเตอร์ครับผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นเดนนี่วอร์ดครับคิดว่าแคสเปอร์ชไมเคิลนัดนี้ไม่แน่ใจครับว่าจะลงเป็นตัวจริงได้หรือไม่ครับส่วนกองหน้าครับกองหน้าก็ยังคงเป็นอาดูเดเปเรสครับเจมส์แมดดิสันก็ยังอยู่กันครบครับส่วนทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับก็ยังคงขาดในส่วนของตัวผู้เล่นอย่าง ซอนฮึงมินครับยังไม่สามารถลงเตะได้ครับกองหน้าก็ยังคงใช้แฮร์รี่เคนเหมือนเดิมครับลูคัสมูล่าก็ยังอยู่กันครบครับ ดูจากสถิติและราคาย้อนหลังแล้วเลสเตอร์ได้เปรียบกว่าครับ และก็ผลงานย้อนหลังครับ5นัดหลังสุดเลสเตอร์ก็ดูได้เปรียบกว่ายิงเยอะกว่าทุกอย่างดูดีครับคู่นี้เฮงขอมองไปที่เจ้าถิ่นเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามครับ คิดว่าราคาปอๆแบบนี้ไม่น่าแพ้ครับถ้าเจ็บก็เจ็บนิดเดียวครับ ฟันธงไปที่เจ้าถิ่นเลสเตอร์ซิตี้ครับ มาดูต่อกันที่คู่ที่ 2 คู่สุดท้ายของวันนี้เลยนะครับ เบรนท์ฟอร์ดครับต้องเปิดเกฟฟินพาร์คสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คู่นี้คิกออฟเวลาตี 3ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ครึ่งควบลูกครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับ เบรนท์ฟอร์ดครับตอนนี้อยู่อันดับ 14 ของตารางครับเกมเหย้าของเขา 10 นัดครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 ได้ 12 เสีย 12 ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 40% ครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมเยือน 10 นัดครับชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 ครับได้ 15 เสีย 14 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 40% ครับ คู่นี้เคยพบกันมาแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับในศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรครับ เบรนท์ฟอร์ดครับก็ยันเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ครับ2-2ครับในนัดนั้น มาดู 5 นัดหลังสุดของเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดครับ 5 นัดหลังสุดเบรนท์ฟอร์ดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 40% แต่ชนะราคา 60% ครับก็ถือว่ากินราคาอยู่ครับ ในนัดล่าสุดครับไปเยือน หงแดงลิเวอร์พูลครับก็พ่ายต่อหงแดงลิเวอร์พูลมา0-3ครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 40% ชนะราคา 20% นิดเดียวครับ ในนัดล่าสุดครับน่าเสียดายจริงๆครับก็นำก่อนครับ2-0ครับและก็โดนทีเด็ดของสตีเวนเจอร์ราร์ดครับส่งคูตินโญ่ลงมาครับทำให้แอสตันวิลล่ายันเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้2-2ครับในนัดวันที่ 16 ที่ผ่านมาครับน่าเสียดายจริงๆครับ มาดู 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเบรนท์ฟอร์ดได้ 7 เสีย 10 ครับผลต่างประตูลบ 3 ครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ได้ 7 เสีย 5 ครับผลต่างประตู 2 ครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปย้อนหลังครับ เบรนท์ฟอร์ดราคาครึ่งครบลูกครับเบรนท์ฟอร์ดกินราคาแค่ 2 นัดเท่านั้นครับเสียไปถึง 3 นัดส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้มาเยือนครับ ราคาครึ่งครบลูกกินราคาไปถึง 4 นัดเลยทีเดียวครับเสียแค่ 1 นัดเท่านั้นครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ครับ ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดครับก็ยังคงเป็นผู้เล่นหน้าเดิมครับไม่ปรับเปลี่ยนอะไรมากครับก็กองหน้าก็ยังคงเป็นอีวานโทนี่ครับไบรอันเอบูโมครับก็ยังคงอยู่กันครบครับส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นเดวิดเดเคอาร์ครับ กองหน้าตัวเป้าก็ยังคงใช้เอดิสันคาวานี่ครับกองกลางผู้ทำประตูที่ 2 ในนัดที่แล้วและก็ประตูแรกก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ยังอยู่กันครบครับ นัดนี้ครับ เฮงมองว่าครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องชนะแล้วครับ เพราะว่านัดที่แล้วครับ ได้ประสบการณ์มาแล้วจากที่นำ 2-0 ก็โดนพลิกกลับมาตีเสมอ2-2 นัดนี้แมนยูต้องมาแล้วครับ ด้วยเล่นนอกบ้านด้วยแมนยูเก่งนอกบ้านด้วยครับนัดนี้ต้องเอาแล้ว คู่นี้เฮงฟันธงเลือกไปที่ผู้มาเยือนอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคาดว่าน่าจะกำชัยกลับออกจากเกฟฟินพาร์คสเตเดียมไปได้ครับฟันธงไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มาสรุปทรรศนะที่เฮงให้ไปในวันพุธที่ 19 มกราคมนี้นะครับ คู่แรกครับเลสเตอร์ซิตี้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ เฮงเลือกไปที่เจ้าถิ่นเลสเตอร์ซิตี้ครับคาดว่าไม่น่าแพ้ครับน่าจะเฉือนเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้ครับ คู่ที่ 2 ครับเบรนท์ฟอร์ดครับกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เฮงมองว่าครับแมนยูน่าจะต้องเอาแล้วครับเพราะว่านัดที่แล้วก็ กำชัยอยู่ในมือแล้วครับแต่ก็ปล่อยหลุดลอยไปครับทำได้เพียงแค่เสมอแอสตันวิลล่าครับนัดนี้ต้องชนะแล้วครับเฮงมองไปที่ผู้มาเยือนอย่าง ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าจะเอาชนะเฉือนเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ครับ สำหรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังท่านใดครับที่ต้องการตัวเน้นๆเด็ดๆ VIP ครับสามารถแอดไลน์หาเฮงได้เลยครับที่ @เฮง789ครับ และในส่วนของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ